ตอนที่330ใครคือพ่อของฉัน ในเวลานี้บ้านร้างหลังหนึ่งในเขตชานเมือง คนลักพาตัวกดตัดสายก่อนจะหันไปถามฮั่วจี้อันว่าถ้าฉันพูดแบบนี้พ่อของนายจะเอาเงินมาให้จริงๆใช่ไหม ฮั่วจี้อันนั่งอย่างกระสับกระส่ายอยู่ที่มุมห้องเขาถูกมัดมือมัดเท้าเอาไว้แต่เขาก็ยังคงหาท่านั่งที่ดูสบายตัวได้อย่างชำนาญเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาถูกจับมัดแบบนี้เขามีประสบการณ์มาแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้เขาจึงพยักหน้ารับอืม ต่อให้เขาไม่มาก็ต้องส่งคนอื่นมาแทนอย่างแน่นอน และเงิน10 ล้านหยวนก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขา ฮั่วจี้อันมองพวกลักพาตัวก่อนจะพูดว่าพวกนายอย่าลืมเรื่องที่รับปากฉันเอาไว้ด้วยล่ะ ไม่ลืมหรอกน่าคนลักพาตัวหัวเราะพลางพูดขึ้นว่าเงินที่ได้มาต้องแบ่งครึ่งฉันจำได้ อย่างไรก็ตามเดิมทีเขาตั้งใจจะเรียกค่าไถ่แค่100,000 หยวนคิดไม่ถึงเลยว่าเด็กน้อยคนนี้จะเป็นฝ่ายปฏิเสธเองแถมยังเสนอให้พวกเขารีดเงินจากพ่อของตัวเองถึง10 ล้านหยวนอีกด้วย คนลักพาตัวอีกคนก็หัวเราะอย่างมีความสุขเช่นเดียวกันเจ้าหนูคิดไม่ถึงเลยว่านายจะเป็นพ่อค้าคนกลางที่มีพรสวรรค์แบบนี้ ส่วนต่างที่เสนอมานี้มันช่างยอดเยี่ยมจริงๆฮั่วจี้อันไม่ได้พูดอะไรเพราะเขาเลียนแบบมาจากพี่รองของเจ้าเด็กอ้วน เมื่อนึกถึงเจ้าเด็กอ้วนทันใดนั้นเขาก็เริ่มรู้สึกคิดถึงเธอเล็กน้อยไม่รู้ว่าตอนนี้เธอจะรู้หรือเปล่าว่าเขาถูกลักพาตัวมา เมื่อครู่นี้ตอนที่อยู่โรงเรียนอนุบาลเดิมทีเขาอยากจะหาสถานที่นั่งทำใจสักพักคิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะถูกใครบางคนเอากระสอบมาคลุมหัวแล้วอุ้มเขาวิ่งหนีออกจากที่นั่นและในตอนนั้นเขาก็รู้ตัวทันทีว่าเขาถูกลักพาตัวแล้ว เพียงแต่เขาคิดไม่ถึงเลยว่าคนทั้งสองจะโง่ขนาดนี้ลักพาตัวเขามาทั้งทีแต่กลับเรียกเงินค่าไถ่แค่100,000 หยวนเท่านั้น แถมยังโง่มากขนาดที่ว่าพูดคำขู่ไม่เป็นอีกด้วยจนเขาต้องสอนคนพวกนั้นพูด เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็เม้มริมฝีปากพลางก้มหน้าลงครั้งนี้พ่อของเขาก็คงจะไม่มาอีกเช่นเคย แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะถึงอย่างไรนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรก เขาก้มหน้าครุ่นคิดอย่างท้อแท้ ในขณะที่กำลังคิดอยู่นั้นจู่ๆเขาก็ได้ยินคนลักพาตัวพูดขึ้นว่ามาแล้วมาแล้ว คนลักพาตัวที่คอยดูต้นทางอยู่ด้านนอกวิ่งพรวดพราดเข้ามาและคนลักพาตัวคนหนึ่งรีบเอากล้องส่องทางไกลขึ้นมาส่องดูความเคลื่อนไหวจากนั้นก็โทรหาฮั่วหมิงเสวียนแล้วพูดขึ้นว่าเอาเงินให้เด็กผู้หญิงที่ทรงผมแปลกประหลาดคนนั้นถือเข้ามา เด็กคนนี้ดูซื่อบื้อและไม่ฉลาดไม่มีใครเหมาะไปกว่านี้อีกแล้ว ทรงผมแปลกประหลาด ฮั่วจี้อันหูผึ่งทันทีแววตาของเขาแลดูสงสัยเล็กน้อยเจ้าเด็กอ้วนมาที่นี่ด้วยอย่างนั้นหรือ และเมื่อนึกถึงพลังการต่อสู้ของหนูน้อยจู่ๆเขาก็มองไปยังคนลักพาตัวด้วยแววตาที่สงสารและเห็นใจ น่าเห็นใจเหลือเกินที่คนลักพาตัวพวกนี้ยังไม่รู้ว่าตนเองกำลังจะได้เจอกับอะไร ฮั่วหมิงเสวียนเปิด speakerphone คุยโจโจจึงได้ยินเสียงด้วยเช่นกันเธอมองไปรอบๆบริเวณนั้นแต่ก็ไม่มีเด็กที่มีทรงผมแปลกประหลาดเลยสักคน ฉินเลี่ยมองไปยังลูกสาวตัวน้อยอย่างหมดคำจะพูดเฮ้อโจโจซื่อบื้ออีกแล้ว เขาถอนหายใจอย่างแผ่วเบาพลางมองไปที่โทรศัพท์ของฮั่วหมิงเสวียนด้วยสายตาที่เย็นชา มีคนรนหาที่ตายอีกคนหนึ่งแล้ว โจโจกวาดสายตามองไปรอบๆแต่ก็ไม่เห็นเด็กผู้หญิงคนอื่นอีกแล้วเธอจึงลูบไปที่ทรงผมเรียกโชคลาภของตนเองพลางครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะรู้ว่าคนคนนั้นหมายถึงใคร เธอดูตื่นเต้นขึ้นมาทันทีก่อนที่จะยื่นศีรษะเข้าไปกระซิบถามฉินเลี่ยว่าคุณพ่อขนูสามารถหาเงินจากพวกเขาได้หรือเปล่า เพราะถ้าหากเธอจับคนร้ายได้ลุงรองก็จะมีรางวัลนำจับให้เธอ ฉินเลี่ยมองไปที่หนูน้อยที่ดูจะอดใจแทบไม่ไหวและพร้อมจะวิ่งเข้าไปทุกเมื่ออย่างจนใจแต่อย่างน้อยตอนนี้เธอก็รู้จักถามบ้างแล้ว จึงยังถือว่ามีพัฒนาการอยู่บ้าง เขาลูบศีรษะของเธออย่างเป็นห่วงแน่ใจใช่ไหม โจโจรีบพยักหน้าตอบรับทันทีแน่ใจค่ะแน่ใจ ฉินเลี่ยรู้ถึงความสามารถของเธอดีแค่มองก็รู้แล้วว่าคนสองคนนั้นดูไม่ค่อยฉลาดสักเท่าไหร่หากพวกเขาเผชิญหน้ากับโจโจโดยตรงไม่มีทางรับมือกับหนูน้อยได้อย่างแน่นอนทว่าเพื่อความปลอดภัยเขาจึงย้ำเตือนเธอว่าอย่าลืมแซงเป็นหมูด้วยล่ะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นโจโจก็ตบหน้าอกรับคำอย่างเชื่อฟังคุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเรื่องนี้หนูถนัดอยู่แล้ว ฉินเลี่ยกระตุกยิ้มที่มุมปากเขามองไปยังทรงผมเรียกโชคลาภของเธอก่อนจะจับมันเล่นสักพักและวางเธอลงไปเถอะ ฮั่วหมิงเสวียนขมวดคิ้วแน่นเขาไม่คาดคิดเลยว่าฉินเลี่ยจะเห็นด้วยในขณะที่กำลังจะพูดนั้นเขาก็เห็นว่าโจโจถือกระเป๋าใส่เงินด้วยมือข้างเดียวและวิ่งตัวปลิวออกไป กระเป๋าใบนั้นหนักมาก เขารู้สึกประหลาดใจและตระหนักได้ทันทีว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา แต่เขาก็ยังคงพูดกับคนลักพาตัวด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นว่าฉันจะให้เงินพวกแกแค่2 ล้านหยวนก่อนหากมั่นใจแล้วว่าลูกชายของฉันปลอดภัยดีฉันถึงจะเอาเงินที่เหลือให้พวกแก2 ล้านหยวนก็ยังถือว่ารับได้เพราะถึงอย่างไรตอนแรกพวกเขาตั้งใจจะเรียกแค่100,000 หยวนอยู่แล้วหากแบ่งให้ฮั่วจี้อันแล้วพวกเขาก็ยังเหลือเงินอีกตั้ง1 ล้านหยวน ดังนั้นพวกเขาจึงรีบตอบรับในทันที ไม่นานนักโจโจก็เดินเข้ามาเมื่อเธอกำลังจะถึงประตูเธอก็แซงทำเป็นตื่นตระหนกพร้อมกับถือกระเป๋าเดินทางไว้ในมือเมื่อเห็นประตูถูกเปิดออกและมีชายสองคนเดินออกมาจากประตูเธอก็หดคอด้วยความตกใจแล้วพูดอย่างหวาดกลัวว่าคุณลุงนี่เงินของคุณค่ะ เมื่อคนทั้งสองเห็นกระเป๋าใส่เงินต่างก็พยักหน้าอย่างพอใจขอบคุณไปได้แล้ว โจโจรู้สึกตะลึงเล็กน้อยทำไมพวกเขาไม่ตามสามัญสำนึกล่ะพวกเขาควรจะเล่นนอกเกมโดยการจับตัวเธอและขอรีดไถเงินเพิ่มไม่ใช่หรือ พวกเขาเป็นคนลักพาตัวที่ไม่เซียนเอาเสียเลย เมื่อเห็นว่าเธอยังยืนมองพวกเขาตาปริบๆไม่ยอมไปไหนคนลักพาตัวจึงถามขึ้นว่ามีธุระอะไรอีกหรือเปล่า โจโจส่ายศีรษะหนูน้อยเดินออกไปได้เพียงไม่กี่ก้าวก่อนจะก็หันกลับมาพูดอย่างเชิงว่าคุณลุงคะคุณลุงจะไม่ให้หนูเข้าไปพักข้างในหน่อยหรือคะ พวกคนลักพาตัวต่างก็ไม่เคยเห็นเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนพวกเขาเกาศีรษะด้วยความงุนงงเพราะพวกเขายังคงดูใหม่สำหรับวงการนี้ พวกเขาจึงไม่รู้มาก่อนเลยว่าหากเจอสมาชิกในครอบครัวของเหยื่อจะต้องพาพวกเขาเข้ามาพักผ่อนด้วย หรือเธอจะมาปล้นพวกเขา เมื่อคิดถึงเรื่องนี้พวกคนลักพาตัวก็เริ่มขมวดคิ้วก่อนจะไล่เธอออกไปรีบไปซะคิดว่าฉันโง่หรือยังไงถ้าหากพาเธอเข้าไปพวกฉันก็ต้องนั่งดื่มชาเป็นเพื่อนเธอและเมื่อถึงตอนนั้นเธอก็จะได้เห็นหน้าของพวกฉันใช่ไหมล่ะ โจโจ ก็โง่จริงๆนี่นา เธอเริ่มจะหมดความอดทนแล้วอยากจะอัดหน้าพวกเขาเต็มที แต่เธอจึงทำได้เพียงแค่เปลี่ยนเรื่องคุยเท่านั้นแล้วเมื่อไหร่พวกลุงจะปล่อยตัวเจ้าเด็กผอมล่ะคะ รอให้พวกเราแบ่งเงินกันเสร็จก่อนแล้วค่อยปล่อยคนลักพาตัวหลุดปากพูดออกมา แบ่งเงินแบ่งเงินอะไรกัน โจโจที่ได้ยินคำนี้ดวงตาของเธอเป็นประกายทันทีเธอจึงรีบวิ่งเข้าไปอย่างไม่ลังเล พวกคนลักพาตัวที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจและรีบตามเข้าไปทันทีเธอจะทำอะไร ฮัวจี้อันที่เห็นเธอพุ่งเข้ามาเขาก็รู้สึกซาบซึ้งใจไม่น้อยที่แท้เจ้าเด็กอ้วนก็มาด้วยนี่เอง เมื่อเห็นว่าคนลักพาตัวตามมาติดๆเขาจึงรีบอธิบายว่าพวกเดียวกันกันเธออยู่ฝั่งฉันเหมือนกัน เอ๊ะชายทั้งสองหันไปมองเขาด้วยความสงสัยนี่มันอะไรกัน โจโจเองอยากจะถามเหมือนกันเธอจึงหันไปหาฮัวจี้อันเจ้าเด็กผอมพวกนายแบ่งเงินอะไรกันหรือ เมื่อเห็นท่าทีที่ตื่นเต้นของเธอฮัวจี้อันจึงได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้เธอฟัง เมื่อโจโจเข้าใจเรื่องราวทุกอย่างแล้วเธอก็หันไปยกนิ้วชื่นชมเขาเจ้าเด็กผอมนายฉลาดมาก ฮัวจี้อันยิ้มให้เธออย่างเก้อเขินแล้วถามขึ้นว่าเจ้าเด็กอ้วนเธออยากหาเงินเหมือนกันไหม ไม่ล่ะโจโจปฏิเสธอย่างไม่ลังเลคุณพ่อดีกับฉันมากถ้าฉันอยากได้เงินฉันก็บอกเขาได้ทันทีอีกอย่างไม่ต้องแบ่งกับใครด้วย เธอไม่ใช่คนโง่ทำไมต้องเอาเงินในครอบครัวของตัวเองไปแบ่งให้คนอื่นด้วย จริงด้วย ฮัวจี้อันชะงักไปเขาเองก็ตระหนักได้เช่นกัน แต่สถานการณ์ในครอบครัวของเขากับเธอนั้นแตกต่างกัน พ่อของเขานั้นไม่ค่อยจะดูแลเขาเท่าไหร่นัก ฉะนั้นเขาก็ควรจะไถเงินจากพ่อสิถึงจะถูก จริงสิเจ้าเด็กผอมพ่อของนายก็มาด้วยนะโจโจพูดขึ้นมา เมื่อได้ยินเช่นนั้นดวงตาของฮัวจี้ก็เป็นประกายขึ้นมา จริงหรือ ก็จริงนะสิฉันเคยโกหกนายที่ไหนล่ะ แต่เมื่อนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้โจโจก็บ่นพึมพำอย่างไม่พอใจและเล่าเรื่องที่พ่อของเขาได้ใส่ร้ายพ่อของเธอให้ฟัง เมื่อได้ยินเช่นนั้นสีหน้าของฮัวจี้อันก็ดูสลดลงไปในใจของเด็กน้อยเย็นวาบขึ้นมาเขาไม่ได้รู้สึกคาดหวังอะไรในตัวของฮัวหมิงเสวียนอีกต่อไปแล้ว พ่อไม่เชื่อเขาเลยใช่ไหม ก่อนหน้านี้พ่อของเขาก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอดเขาอยากบอกพ่อว่าเขาหิวทว่าพ่อของเขาก็เอาแต่บอกว่าอย่ามารบกวนเวลาทำงานหยุดสร้างปัญหาสักที ทันใดนั้นเขาก็ก้มหน้าลงอีกครั้งด้วยความรู้สึกเจ็บปวดใจ โจโจตบไปที่ไหล่ของเขาพลางพูดปลอบใจว่านายอย่าเศร้าใจไปเลย ฉันจะบอกข่าวดีบางอย่างกับนายวันนี้นายจะได้เจอพ่อคนใหม่ซึ่งเขาจะดีกับนายมากๆเลยด้วยนะ อะไรนะ ฮัวจี้อันรู้สึกดีใจขึ้นมาทันทีและเมื่อนึกบางอย่างขึ้นมาได้เด็กน้อยก็มองไปยังคนลักพาตัวทั้งสองคนด้วยดวงตาที่เป็นประกาย ก่อนจะถามอย่างตื่นเต้นว่าในบรรดาพวกนายใครคือพ่อของฉัน